โอ้โหไขว่ห้างใส่สะโพกไขว่ห้างใส่สะโพกไขว่ห้างใส่สะโพก โอ้โห ยกขาน่ารักนี่สายย่อที่แท้ทรูนะคะ standby รอเพื่อนๆแล้วค่ะ โอ้โห สาวน้อยชุดอะไรเนี่ยซินโดเรลล่าเหรอคะ ชุดสโนไวท์ชุดสโนไวท์ โอ้โหหมุนหมุนหมุนโอ้โห เก่งมากๆชุดสวยมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่ปุ้มนะคะแม่ปุ้มตัดชุดมาให้สวยๆกับวันดีๆวันนี้นะคะ โอ้โหชายชะโพกชายชะโพกชายชะโพกอุ้ยแอบเขินด้วยแอบเขินด้วยนะคะ โอ้ นะคะ โอ้โหกอดงวงยังไงกอดงวงหมุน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 โอ้โห น่ารักที่สุดเลยไหนไหนขอบคุณค่าด้วยลูก ขอบคุณค่ะไหนยกขาน่ารักด้วย ยกขาน่ารักยังไง ลืมน่ารักหรือยัง โอ้เกาอุ๋งเกาอุ๋งก่อนเกาอุ๋งก่อนต้องตาม step เกาอุ๋งเกาอุ๋ง น่ารัก เก่งมากเก่งมากเลยนะคะ วันนี้นะคะโอ้โหยังไม่หยุด <laughs> วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะพี่ๆนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ พระอาจารย์โทนี่นะคะพระอาจารย์รีโมทนะคะ สะพานบุญจากทางแม่ปุ้มระยองนะคะที่ท่านได้เมตตาเลี้ยงโต๊ะจีนน้องช้างตกงานทั้ง25เชือกนะคะ นี่นะคะพี่ๆอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆ โอ้ดูค่ะ ผลไม้จัดแบกบิ๊กบึ้มเลยนะคะบิ๊กบึ้มเลยนะคะ ตรงนู้นอีกหนึ่งจุดนะคะตรงนู้นไว้ให้คุณปู่ทองใบนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะพี่ๆดูค่ะ โต๊ะจีนนะคะโต๊ะจีนช้างค่ะ แปลแววเดินสำรวจหน่อยลูก แอบเขินแอบเขินแอบเขินแปลแววแอบเขินแอบเขิน ชุดสโนไวท์ชุดสโนไวท์นะคะ ดีใจไหมลูกนางดีใจโอ้นางกราบขอด้วยโอ้นางกราบขอโอ้นางดีใจนางดีใจนางดีใจ โอ้นางดีใจที่สุดเลยนะคะวันนี้ได้กินโต๊ะจีนร่วมกับพี่น้องช้างครั้งแรกในชีวิตของแปรแหววเลยนะคะที่ได้เจอพี่น้องช้าง ที่นี่นะคะทั้ง25เชือกนะคะเยอะขนาดนี้นะคะมารวมตัวกันที่บ้านน้องมินนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพเบื้องหลังนะคะ <laughs> แปลแหวว standby รอเพื่อนๆแล้วนะคะ ดูค่ะ ผลไม้เนี่ยเยอะมากเลยนะคะพี่ๆดูค่ะ นี่นะคะแล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ ครอบครัวข้าวต้มมัดหันษาของเรานะคะครอบครัวข้าวต้มมัดหันษาของเรานะคะพี่ๆครอบครัวข้าวต้มมัดนะคะก็ได้เป็นเจ้าภาพนะคะจัดโต๊ะจีนนะคะเลี้ยง แม่ปุ้มนะคะได้จัดโต๊ะจีนเลี้ยงช้างนะคะพี่ๆข้าวต้มมัดนะคะได้ทำโรงทานนะคะขนมจีนนะคะ น้ำยา ปลาทูกะทินะคะ นะคะนี่นะคะพี่ๆหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะอิ่มทั้งคนอิ่มทั้งควานอย่างแน่นอนนะคะ อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งควานอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆนี่นะคะแพ็คให้กินกลับบ้านเลยนะคะ แล้วก็ที่มากกว่านั้นนะคะแม่ปุ้มนะคะแม่ปุ้มระยองนะคะได้จัดบอกว่าน้องนิกเด็กๆอิ่มแล้วไว้ผลไม้ไว้ให้เด็กๆไว้กินระหว่างทางด้วยนะคะนี่เลยนะคะเรามีผลไม้ให้เด็กๆกลับบ้านทุกเชือกนะคะ มีให้กลับบ้านทุกเชือกนะคะกินกันแบบอิ่มๆเลยนะคะ สาวน้อยรอก่อนนะลูกรอเพื่อนๆก่อนนะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเดินชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะวันนี้นะคะบรรยากาศดีมากครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแต่ก็ยังไม่ตกนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโต๊ะจีนนะคะบรรยากาศโต๊ะจีนนะคะนี่ นะคะ บรรยากาศโต๊ะจีนนะคะพี่ๆ นี่ของคุณปู่ทองใบนะคะของคุณปู่ทองใบนะคะ นี่ ก็ ใหญ่ยักษ์อลังการพอสมควรเลยนะคะมากๆเลยแหละนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศ นะคะโต๊ะจีนช้างนะคะ โดย พระอาจารย์โทนี่พระอาจารย์รีโมทนะคะแม่ปุ้มระยองกับสายบุญทุกๆท่านเลยนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นๆกันว่าเชือกไหนจะมาบ้างและบรรยากาศงานจะเป็นอย่างไรนะคะไปเก็บตกด้วยกันค่ะไปกันเลย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ โต๊ะจีนน้องช้างนะคะทั้ง25เชือกนะคะโอ้ เสียงหล่อๆเลยเสียงหล่อๆเลยโอ้ นะคะมีแต่บิ๊กบึ้มมาเลยนะคะแต่รุ่นใหญ่บิ๊กบึ้มมาเลยค่ะ โอ้แป๋วแหววต้องอยู่ใกล้ รุ่นใหญ่นะคะ อยู่กับรุ่นเล็กๆไม่ได้ <laughs> โอ้ นี่ค่ะ เด็กๆก็หม่ำๆกันอยู่ทางนี้ด้วยนะคะ ยิ่งใหญ่บิ๊กบึ้มอลังการเหลือเฟืออย่างแน่นอนนะคะพี่ๆ ดูค่ะ น้องวันดี น้องวันดีอยู่ตรงนี้ <laughs> กลัวชุดหลุดนะคะกลัวชุดหลุดก็เลยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คุณปู่ทองใบอยู่ตรงนี้เชือกเดียวเลยนะคะ มัมๆไปเรื่อยๆเลยนะคะจัดให้คุณปู่แบบจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ ดูค่ะพี่ๆโอ้ไปเรื่อยๆเลยคุณปู่ทองใบสบายใจมาก <laughs> ไปแบบเรื่อยๆเลยนะคะ สบายสบายเรื่อยๆเลยนะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ โอ้ กลัวชุดจะหลุดค่ะกลัวชุดจะหลุด <laughs> อยากใส่ชุดสวยๆใช่ค่ะอยากใส่ชุดสวยๆนะคะ รู้สึกว่าน้องคำแพงกับพี่ครีมเนี่ยจะครองแชมป์เลยนะคะวันนี้ ดูค่ะ โอ้โหดูค่ะ ยิ่งใหญ่บิ๊กบึ้มอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ ดูค่ะ โอ้ เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ๆสมกับที่รอคอยไหมคะโอ้โห อิ่มกับทุกเชือกอย่างแน่นอนนะคะรับประกันได้เลยดูค่ะ กินกันตั้งนานอันนี้คุณตานะคะคุณตามาแล้วนะคุณตาแสนดีของแป๋วแหววมาแล้วนะคะคุณตามาแล้วนะคะ นี่นะคะพี่ๆ ผลไม้เยอะเหลือเฟือเลยนะคะ เหลือเฟือเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ โอ้โหจุใจถูกใจเลยนะคะ คุณยายอุดรเหมาเลยใช่ไหมคะคุณยายเหมาเลยนะคะงานนี้ โอ้โหลูกอ้วนลูกอิ่มเธอก็ต้องอิ่มใช่ไหม โอเคนะคะ <laughs> โอ้โห จำกลิ่นพี่คำคูณได้มาหาแต่พี่คำคูณเลยนะคะงานนี้ดูค่ะ โอ้ยถูกใจกินแต่แตงโมเลยไอเด็กดื้อ <laughs> ทางพระอาจารย์ได้ ป้อนน้องๆช้างด้วยนะคะ โอ้ แปรแววรู้จักทุกเชือกเลยนะเนี่ย อีนางรู้จักทุกเชือกเลยนะ โอ้โห ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแป๋วแหววตัวน้อยๆนะคะ โอ้ ดูทางนี้ค่ะกินกันมาตั้งนานแล้ว ผลไม้ยังไม่ลดเลยนะคะพี่ๆดูเอาเถิดค่ะว่าเยอะขนาดไหนนะคะ ดูเอาเถิดค่ะดูเอาเถิดนะคะ อ๋อ พระอาจารย์ท่านใจดีและมีเมตตากับน้องๆช้างมากๆเลยนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ทางนี้ก็เต็มบึ๊บเลยนะคะพี่ๆเต็มทุกฝั่งนะคะเต็มทุกฝั่งนะคะดูค่ะ ผลไม้แน่นดึบเลยนะคะแน่นดึบเลยค่ะ โอ้โหแป๋วแหวว ไม่หือไม่อือเลยแม่โดะอยู่นี่นะคะนี่แม่โดะนะนี่แม่โดะนะคะแม่โดะอยู่กับแป๋วแหววนะคะ คุณพ่อแสนสุขกับน้องมินนี่ขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์โทนี่พระอาจารย์รีโมทนะคะแล้วก็สายบุญจากทางแม่ปุ้มระยองนะคะพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกทุกท่านเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะพี่ๆ โอ้
เขาจะเก็บงวง
<laughs> เขินค่ะเขิน
เขาไม่เอาเหรอคะ
เขิน เขาเขินค่ะเขิน <laughs>
เอาใหม่แล้วแล้วเอาใหม่แล้วแล้วโอ้ยเขิน
แอบเขินแอบเขิน
โอ้ยมีสะบัด
ดูบรรยากาศค่ะพี่ๆดีมากๆเลยนะคะ
เนาะเขาเหมือนมีคน
นี่นะคะท่านพระอาจารย์โทนี่พระอาจารย์รีโมทนะคะได้มอบคะแนนให้กับ พี่น้องช้างทุกเชือกนะคะ ทุกเชือกเลยนะคะพี่ๆทุกเชือกเลยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพ่อควานแม่ควานและน้องช้างทุกเชือกนะคะกินอิ่มคนก็อิ่มควานก็อิ่มนะคะงานนี้ จุใจทุกเชือกอย่างแน่นอนนะคะ โอ้ เสียงดีมากเลยนะคะเสียงดีมาก ตอนนี้พระอาจารย์ก็มอบคะแนนให้กับพี่แฝดทองคำทองแท่งนะคะช้างแฝดทองคำทองแท่งนะคะ โอ้โหตอนนี้ผลไม้ยังไม่หมดเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ กินกันมาเกือบ1 ชั่วโมงแล้วผลไม้ยังไม่หมดเลยนะคะดูค่ะ โอ้โหอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะพี่ๆ อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งช้างอย่างแน่นอนนะคะงานนี้ จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ โอ้จะแตงโมหรือจะอะไรคุณยายโอ้ ยอมทิ้งแตงโมนะคะ โอ้โห นะคะ <laughs> น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด เขากำลังกินอยู่ ใช่ค่ะเขากำลังกินอยู่นะคะอ๋อขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เอ็นดูน้องมินนี่นะคะ โอ้อยู่เป็นอยู่เป็นโอ้อยู่เป็นอยู่เป็น โอ้ยดูค่ะดูค่ะดูค่ะอ๋อ น่ารักจริงๆ ดูน้องคำแพงนะคะ โอ้น้องคำแพงน่ารักที่สุดเลย นะคะก็เสร็จงานอิ่มเป็นที่เรียบร้อยทุกๆเชือกนะคะขอพระคุณนะคะ พระอาจารย์รีโมทพระอาจารย์โทนี่นะคะสะพานบุญทางแม่ปุ้มระยองนะคะที่ได้เมตตาป้อนผลไม้จัดโต๊ะจีนเลี้ยงน้องช้างนะคะแล้วก็พี่น้องครอบครัวข้าวต้มมัดนะคะที่ได้จัดโรงทานนะคะขนมจีนนะคะ อิ่มกันจนจุกเลยนะคะแจกทุกบ้านอย่างแน่นอนนะคะ นะคะ โอ้ สาวน้อยสโนไวท์นอนโชว์นะคะ ถ่ายรูปกับพระอาจารย์นะคะ ถ่ายรูปกับพระอาจารย์ <laughs> โอ้โห นอนโชว์ถ่ายรูปกับพระอาจารย์นะคะ สาวสโนไวท์